โอ้ เจ้าฟ้าผู้ทรงธรรม ทรงดำเนินรอยตามพระบิดา
ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทั้งหมดต้อง
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะค่ะ
ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ
ชาวพะเยา รักสมเด็จพระเทพ ชาวพะเยา รักสมเด็จพระเทพ ทรงพระเจริญ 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 ต้องขอขอบคุณ นะครับทุกทุกท่านที่วันนี้ เขาร่วมแรงร่วมใจนะครับ มาให้กำลังใจ นะครับกรมสมเด็จพระเทพ ซึ่งผมถือว่าคนพะเยา ต่างก่อนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่าน เสด็จ มาจังหวัดพะเยา บ่อยครั้ง และที่สำคัญที่สำคัญที่สุดข้างหลังสุดนะครับปีนี้ท่านเสด็จ นะครับ